งูเห่าถือว่าเป็นงูที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มันเป็นงูพิษขนาดกลาง ขนาดเมื่อโตเต็มที่ก็จะมีความยาวประมาณหนึ่งเมตร ซึ่งสามารถพบกระจายได้ทั่วไปในทวีปเอเชียและแอฟริกา บนโลกนี้นะคะมีงูเห่าอยู่หลายชนิดด้วยกัน ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีความรุนแรงของพิษที่แตกต่างกันไป ในที่นี้เราจะกล่าวถึงงูเห่าที่มีพิษร้ายแรงที่สุด สิบ อันดับ โดยพิจารณาจากค่า แอล ดี ห้าสิบ ของพิษงู ซึ่งค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็หมายถึงปริมาณของพิษงูที่ใช้กับสัตว์ทดลองเพียงครั้งเดียว แล้วทำให้กลุ่มของสัตว์ทดลองร้อยละห้าสิบ หรือประมาณครึ่งหนึ่งนั้นตายลง ดังนั้นยิ่งค่า แอล ดี ห้าสิบ ต่ำลงเท่าไหร่ พิษก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น สิบ งูเห่าพ่นพิษสีทอง งูเห่าพ่นพิษสีทองเป็นหนึ่งในงูเห่าที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดหก มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เมื่อถูกคุกคามพวกมันจะพ่นพิษหรือกัดทันที งูเหล่านี้นะคะเป็นงูสายพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งสามารถพบได้ในประเทศไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ บรูไน อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ งูชนิดนี้มีอยู่สองสีด้วยกัน ซึ่งก็คือสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่พบได้ทั่วไปในประเทศไทยและคาบสมุทรมาเลเซียตอนเหนือ ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือสีดำ ซึ่งสามารถพบได้ในคาบสมุทรมาเลเซีย สิงคโปร์ รวมไปถึงหมู่เกาะในอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ด้วย เก้า งูเห่าไทย งูเห่าไทย งูเห่าดง งูเห่าหม้อ หรืองูเห่าปวก ล้วนเป็นชื่อของงูชนิดนี้ มันเป็นงูที่แพร่หลายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้ ในประเทศไทยนะคะ ถือว่าเป็นงูที่พบมากที่สุด โดยมักพบบริเวณที่ลุ่มค่อนข้างชื้น มักอาศัยอยู่ในจอมปลวก ทุ่งนา หรือพบบนภูเขาที่ความสูง เก้าร้อย เมตร รวมไปถึงชุมชนป่าในเมือง พวกมันนะคะมีนิสัยดุร้าย และมีพิษที่ทำลายระบบประสาท ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้ถูกกัดนั้นเสียชีวิต โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ คือ ศูนย์จุดสี่เจ็ด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม งูเห่าไทยสามารถปรับตัวให้เข้ากับที่อยู่อาศัยได้หลากหลาย โดยจะกินสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก งู สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ แปด เคป cobra หรืองูเห่าแหลม งูเห่าแหลมนะคะ เป็นงูเห่าเฉพาะถิ่นในแอฟริกาตอนใต้ โดยมันจะอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย อย่างเช่นทุ่งหญ้าสวรรณา ทะเลทราย และพื้นที่กึ่งทะเลทราย งูเห่าชนิดนี้มีนิสัยชอบเข้าบ้านของมนุษย์ ทำให้กลายเป็นงูที่น่ากลัวที่สุดชนิดหนึ่งของแอฟริกา พิษของพวกมันนั้นมีผลต่อระบบประสาทและเซลล์ต่างๆ บวกเข้ากับการกัดที่รุนแรง ซึ่งก็อาจทำให้เสียชีวิตได้หากไม่ได้รับการรักษาในทันที โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดสามเจ็ด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เจ็ด งูเห่าอินเดีย งูเห่าอินเดียแม้จะไม่ใช่งูเห่าที่มีพิษร้ายแรงที่สุด แต่พิษของงูเห่าอินเดียนั้นก็อาจทำให้เป็นอัมพาต หรืออาจนำไปสู่ทางเดินหายใจล้มเหลวหรือหัวใจวายได้ โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดสองเก้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และจากการศึกษาก็พบว่าในแต่ละปีมีประชากรโลกราว สอง ล้านคน ถูกพิษร้ายจากงูเห่าอินเดีย และในจำนวนนี้มีประมาณ ห้าหมื่น คน ที่ต้องเสียชีวิตจากการถูกมันกัด จนมันถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสี่ของงูพิษร้ายแรงที่พบในประเทศอินเดีย และถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของงูที่กัดมนุษย์มากที่สุดในอินเดียอีกด้วย งูเห่าเหล่านี้พบกระจายทั่วไปในอนุทวีปอินเดีย ยกตัวอย่างเช่นในอินเดีย ศรีลังกา บังกลาเทศ ปากีสถาน และเนปาล พวกมันมักอาศัยอยู่ตามพื้นราบ ป่าโปร่ง และมักจะกินสัตว์จำพวกสัตว์ที่มีขนาดเล็ก หก งูเห่าจีน งูเห่าจีนเป็นงูพิษชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจีน งูเหล่านี้นะคะอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้า ป่าชายเลน ป่าไม้ และพุ่มไม้เตี้ย เมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู งูเห่าจีนจะมีความก้าวร้าวสูงและโจมตีคู่ต่อสู้ นิวโรท็อกซินและไซโตท็อกซินนั้นเป็นส่วนประกอบหลักของพิษงูเห่าจีน โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดสองแปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ห้า งูเห่าพ่นพิษอินโดจีน งูเห่าพ่นพิษอินโดจีนหรืองูเห่าพ่นพิษสยาม ซึ่งพบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้แก่ลาว เวียดนาม กัมพูชา และไทย งูเหล่านี้อาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย อย่างเช่นป่าไม้ ที่ราบ เนินเขา และที่ราบลุ่ม พวกมันนะคะเป็นงูเห่าที่สามารถพ่นพิษได้ โดยสามารถพ่นพิษได้ไกล หนึ่งถึงสอง เมตร และเมื่อพ่นน้ำพิษหมดแล้ว มันก็สามารถผลิตพิษได้ในเวลา สิบ นาที ก็สามารถพ่นน้ำพิษใหม่ได้ โดยงูชนิดนี้มีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดสองห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม สี่ งูเห่าป่า งูเห่าป่าเป็นงูเห่าที่อาศัยอยู่ในแอฟริกา ส่วนใหญ่นะคะจะอยู่ทางตะวันตกและทางตอนกลางของทวีป แม้ว่าจะชื่องูเห่าป่า แต่งูชนิดนี้ก็สามารถอาศัยอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาที่ชุ่มชื้น ป่าที่ราบลุ่ม และป่าแห้งแล้ง งูเห่าป่าเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายมาก การกัดของพวกมันนั้นเป็นอันตรายถึงชีวิต เนื่องจากงูพ่นพิษปริมาณมากและมีความรุนแรง โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม สาม งูเห่าซามา งูเห่าซามาเป็นงูเห่าพ่นพิษที่มีพิษร้ายแรง ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเกาะมินดาเนา และหมู่เกาะวิซายัสของฟิลิปปินส์ ที่อยู่อาศัยของสายพันธุ์นี้มีตั้งแต่ที่ราบเขตร้อนไปจนถึงป่าบนภูเขา งูเห่าซามาผลิตพิษที่ส่งผลต่อระบบประสาทโดยตรง โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม สอง งูเห่าฟิลิปปินส์ งูเห่าฟิลิปปินส์เป็นงูเห่าที่มีพิษร้ายแรง ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในภาคเหนือของฟิลิปปินส์ พวกมันนะคะอาศัยอยู่ในแหล่งที่อยู่อาศัยที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นที่ราบลุ่ม ทุ่งหญ้า ป่าทึบ และชุมชนเมือง งูเห่าฟิลิปปินส์ชอบอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ และมักจะกินสัตว์ฟันแทะขนาดเล็กเป็นอาหารหลัก พิษของงูเหล่านี้ประกอบไปด้วยนิวโรท็อกซิน และมีความรุนแรงมาก ซึ่งก็อาจทำให้เสียชีวิตได้ภายในเวลาอันรวดเร็ว โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม และอันดับหนึ่งก็คืองูเห่าแคสเปียน งูเห่าแคสเปียนเป็นงูเห่าสายพันธุ์ที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลก และอาศัยอยู่ในภูมิภาคทรานแคสเปียน ดังนั้นจึงครอบคลุมในหลายๆประเทศ ยกตัวอย่างเช่นเติร์กเมนิสถาน ทาจิสถาน อุซเบกิสถาน และบางส่วนของอิหร่าน รวมไปถึงอินเดียด้วย งูเหล่านี้อาศัยอยู่ตามเชิงเขาที่เต็มไปด้วยหิน และมีสภาพอากาศกึ่งแห้งแล้ง พวกมันเป็นนักว่ายน้ำและนักปีนเขาที่ยอดเยี่ยม สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก นก และสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนั้นล้วนเป็นเหยื่อของงูเหล่านี้ งูเห่าแคสเปียนเป็นสายพันธุ์ที่มีความก้าวร้าวสูง และมีชื่อเสียงในเรื่องของอารมณ์ร้าย เมื่อถูกคุกคาม งูเห่าจะแผ่แม่เบี้ยและส่งเสียงขู่ พิษของงูเห่าแคสเปียนนั้นจะส่งผลต่อระบบประสาทโดยตรง โดยมีค่า แอล ดี ห้าสิบ ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม ทำให้เกิดความเจ็บปวดและอาการบวมอย่างรุนแรง ความตายจะเกิดขึ้นหากไม่ได้รับการรักษา และอัตราการตายที่ไม่ได้รับการรักษาก็คือ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงที่สุดในบรรดางูเห่าทุกสายพันธุ์ และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ